ายดี สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ยามสาวๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาวหนึ่งแปดคือเก่าพี่น้องทักทายสบายดีมื้อสั้นวันดีเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อสั้นวันดีมื้อซีวันเสาร์พี่น้องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ครอบครัว DREAM สาวลาวหนึ่งแปดพี่น้องบ่บอกว่าบ่บอกตอนนี้ว่ามันอีหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าข่าวดีเนาะพี่น้องว่าตอนนี้ DREAM กำลังสิออกไปนาครับเอียเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันว่าข่าวดีทีอันนี้นะ สิแม่นอีหยังเนาะพี่น้องเอียงไปหน้าปะ พี่ก็สิออกหน้าก่อนเนาะพี่น้อง ถือน้ำแข็งไปพี่น้อง ข้างยางไปเนาะ มาลุ้นกัน ส้มหนาสมาชิกใหม่ ครอบครัว DREAM สาวลาวสิบแปด ว่าสิ เป็นได้เนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องมาลุ้นกันว่าครอบครัว สมาชิกใหม่ในครอบครัวสิเป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังยางไปถือติดเขาติดน้ำไป หน้าแล้วกันมูกับไปได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ยังไม่มีทางเด้อ อันนี้นะเขางั่นพี่น้อง งั่นอะไรล่ะ หมูเกียวมาแล้วก็จะทะเลเกียวเนาะ กำลังเลี้ยงหน่อยหนึ่ง เขางั่นเขางั่น ไป พี่น้องตอนนี้ฮะก็มาหัวหน้าไปที่เหยียบหัวเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง สมาชิกใหม่ครอบครัว DREAM สาวลาวเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นหน้าตาได้ละเนาะหน้าตาดีอยู่บ่เนาะ <laughs> ได้สิให้เบิ่งเด้อ พี่น้องนี่เนาะอันนี้คือคือสมาชิกใหม่ของครอบครัว DREAM สาวลาวพี่น้องมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง เนี่ยแต่สั่งแห้งเลย อยู่อยู่มีอยู่
นี่
โอ้แต่สั่งแท้
เอ้ย
เฮ้ยมีมี
ลูกก็มีนะพี่เนาะ
แม่กับมีเด้อันนี้บ่มันมีเด้อคน แต่สั่งแห้งได้ตัวเทิกพี่น้องเออในตาพุ่นน่ะ ป่อง เฮ้ยอย่ามาดินะมันลุกโดดใส่เจ้าน่ะมันบ่ถือใช่ มันห่วงลูกมันเนาะ
น้องหวงลูกเพิ่น
สีเดียวก็แม่เลยพี่น้องแม่มีตัวที่สองอันนี้นะแม่เขาไม้เด้อพี่น้องเฮ้ยต่างออกไปแม่
เพิ่นได้ลูกที่
แม่เขาไม้
ที่สองกับเทิกมาสอง
แม่แม่ เทิกมาสองเด้อ มันอยากอันนี้ได้บักอันมักต่างนะมันอยากหายมักต่างได้ไหม นี่เนาะแม่เออนี่เนาะแม่นี่เนาะพี่น้องแต่สร้างแต่สร้างลูกกันนะตัวมีตัวเทิกเนาะพี่น้องเด็กตาเพิ่นนะ ตาสีนี่เลยนะตาติตี้นะ <laughs> แต่สร้างแห้งเลย ตาสร้างแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย ตัวมีคือแม่แต่ตัวเทิกอันนี้เป็นแม่ของเขาไม้เด้อพี่น้อง เขาไม้กับตัวเทิกบัดลูกอันนี้ บักมีหน่อย <laughs> ซื้อบักมีหน่อยเด้อพี่น้อง ตัวเทิกคือ เถามีหน่อย มีหน่อย หาเดี๋ยวเลืออีก เลืออีกสามตัวเท่านั้น เนี่ยมันอยากมันจ่องสีส่วนบักอันสตางค์พี่น้อง มันหวงลูกอ่ะ จะสั่งแห้งดิพี่น้อง มีมีมีเออแป้งแน่แป้งแน่แป้งแน่อุ้ยตาเนี่ยคือสีแบบนี้พี่น้อง ตาจะสั่งแห้งเด้พี่น้อง หน้ากากกันโควิดงัวนะพี่น้องเอิ้นว่าซ่องงัวไว้กันเวลาเฮาเอามันออกมานานแล้วมันยามันกินเขาทางมาเนาะก็ใส่กันไว้มันก็กินบ่ได้วันนี้พี่น้อง มัดไว้นี่ นี่ใส่ปากมันเนาะซองงัวสานจากไม้ไผ่ เด้งัวเอาขามไปพังนั่นเนาะ ซุมบ่พุ่มแล้วเกี่ยวขาวแล้วเลยเอาขามไปพังพุ่น มาเก่าได้เพิ่มอีกตัวนึงเป็นซิปเลยพี่น้องแล้วอีกสามตัว ถ้าหลักออกเนาะ นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือหนองงัวเนาะน้องงัวบ่ร้ายคือหนองคุ้ย น้องงัวบ่ร้ายคือหนองเมียว่าซั่นพอไอ้ดอนลักต้มกินจ้าพี่น้อง เป็นหยาดอันในปากงัวเกือบมันกินเมดคันทางเบิ่งบ่ทันกะมันก็กินได้พี่น้องนี่เนาะเอาสิเฮ็ดเมนูต้มหนองงัวเนาะ ต้มสั่วพี่น้องใส่ผักแพรวหอมๆนะพี่น้องปลาคามหัวชิไข่เออ เสีย
โอ้มันสวยกำลังสิ
เด้พี่น้องเป
น่ะ มันหิย่ำนั่นนะแต่นะ
ด เบิ่งเด้อ มากระซ้านจนอยากแตกค่ะ หยำ
โอ้จั่วจั่วเอาเลยว่าเฮาไว้แต่นี่นะ
ใช่กูซื้ออยู่หรอวะ
ดีพี่น้อง
แพงเป็นป่า
ดีพี่น้อง น้องงัว ไม่โดน เผาเอา
มันท่านได้กินซะข้าอยู่
มันกำลังกัด
เรื่องกัดแต่
เรียกหมากกระซ้ามันเลยนะใช่ไหม
เอ้ยแม่นบ่
พวกหมากกระซ้ามัน หมากกระซ้ามันพี่น้อง บักกระซ้างูนี่เนาะพี่น้องนี่ก็คือ โซมหนา
น้องหัวที
เกือบแม่นพี่น้อง
พี่น้อง
หมากกระซ้ามันได้น่ะ
มีเลี้ยงเห็นแหละดิมันบ่อยากแหละ
อ่ะจากว่าอยากมาต้องกินนะพี่น้องดินสลัดสิกินเองมีเรื่องมันบ่มากเลยพี่น้องบ่ปานก็ยังบ่มาก น้องหัวหันโอ้แม่เฮียละ อู้
มันก็สาใหญ่มันผีตัวพี่สาใหญ่มันพี่
ตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะอันนี้เนาะพี่น้องไม่
ยอดกล้วยนะมียอด
ไม่ใช่เรื่องน่ะเพิ่นบ่อยากดอกพอเขามีเรื่องก็ยังบ่ได้กินเนาะไม่เรื่องเพิ่นก็บ่ได้กินดีซุ่มดีสิกินเอง ของราคาแพงได้คันซื้อก็เป็นแสนปลายสองแสนพุ่นพี่น้องเจ็ดแปดร้อยพุ่นได้น่ะใช่ไหม
เจ็ดเป็นร้อยบาท
มันของหายากเด้พอยีดอนเนี่ยหยาดเอาในปากงัว
มันกินนะเครื่องหนึ่งบ่ยัน
บ่มันแบบนี้มันหาก็กินน้อยหนึงว่าจังพอมีดองโดดเทียงเผามันปิดไผ่แบบปิดไผ่แล้วได้ยินเสียงมันสวบกวบกวบเกือบได้ประทานเนาะพี่น้องเขาสิเอาไปต้มสั่วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไดส้มหนาสมาชิกอันเมเรื่องน่ะต้มมีพี่น้องเอ้ยได้เทิกอีกแล้ววันนี้
หลายเถิกแหละสามเถิกสี่เถิกแหละ
สีเทิกก็ได้วันนี้เลย
สี่เถิกนี่
ได้สิเป็นไร
ออกมาอีกหาเถิกโคกเถิกป้า
พอดอนได้แต่บักเทิกวันนี้ ถ้ากินก็ตั้ง พี่น้องนี่เนาะตอนนี้เฮาก็กำลังสิต้มเนาะต้มน้องงัวเฮาก็ใส่บักขามนี่ก็พวกสิไข่ลงไปเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาขางไฟเนาะจี ไฟเฮา ใส่ใส่ใส่ เออ จุ้งไฟเกินพี่น้อง ต้มน้องงัวต้มซั่ว ใส่ผักแพรวหอมๆเนาะ อืมได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วยังอีกสามตัว โอ้ยเราจะเลี้ยงไว้บ่เนาะ สิบสามตัวแล้ว
หลอดคอกไว้ดอกเถิง
โอ้ หลอดคอไว้ โยกกระทอบแล้วอะ ทอบให้มันใหญ่ คือได้แต่ตัวเทิร์กแถบบัดบัดอีเถาคือได้แต่ตัวเมย์ น่ะ
มันก็มันได้ตัวเถิกก่อนเลยมันก็ได้ตัวแม่
ตัวเมย์พี่เขาไม่กับตัวเทิร์กให้พี่ตัวเมย์
นี่
พี่ก่ายกับตัวเทิร์ก พี่น้อง นี่พี่น้องเนี่ย ของดีมีหน่อยเนาะ
ว่ามัน
แต่ปีละเทือได้พี่น้อง นี่คือ
สี่โตพี่น้องเอาปีนี้นะ
ยังคันละอ๋อฮักออกตัวหนึ่ง เฮากะหมอเฮาโพดเลยเนาะอันนี้คือน้องงัวเด้อพี่น้องบ่แม่นน้องเมียเด้อ น้องงัวก็น้องเมียได้สิ นี่เนาะมากระซ้ามา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วป้าพี่น้องหมอเฮาโพดแล้ว มันต้องมีเรื่อง
อ่ะ
ป้าพี่น้องนี่
อ้
หมอโพดอ้วนเนาะ
วอ้วอ้วอ้ว
นี่เฮากะ นี่แม่ เฮากะสิอาศัยเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลงไปเลยได้
อ้าว ป้าจ้ะ
เออลงไปแล้วเด้อ กะสิปรุงเลยเนาะให้มันนัวเข้ากันเลย นี่เนาะพี่น้องเฮากะสิใส่เกลือไปเลยเติมอีกเนาะปรุงเลยหลังจากที่อันนี้ เกลือลงไปนี่นะ
เป็นแต่แสบเลยพี่น้อง
อีกหน่อยหนึ่ง ขาดบ่ได้ก็คือ อายิโนมาโตะเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายเสียบหลายไปว่ะ ใส่หน่อยเสียบหน่อย บ่ใส่บ่เสียบนะพี่น้อง
มีผักแพรวน้ำเนาะสวน
เดี๋ยวพี่น้องอู้หมักกะซ่านนั่นเนี่ยใหญ่ เนี่ย เนี่ยอุ้ย จะแสบหลายเด้อ กำลังต้มนะพี่น้อง นี่กำลังโพด ป้าดเดี๋ยวพี่น้องหมักกะซ่ามัน เฮ้ย กะซ่างัวเฮา กะซ่าน้องงัวอันนี้กะสิมีหมักกะซ่าคือกันนี่พี่น้อง มันจะมียอดกล้วยหมักกะซ่าเนี่ยอยู่นี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันกะซ่าที่ว่า นี่ เฮ้ย จะแสบลายมันกัน ตัวนี้มันอันนี้เนาะอืมเดี๋ยว แคปหน้าจอเด้อพะอยากนะ พะอยากแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง <laughs> ของแสบบ้านหน้าเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มลมพี่น้อง ลมเย็น ลมเย็น
นี่
สุกเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็สิมาอันนี้เด้อพี่น้อง
ต้มน้องเมีย
นี่นะพี่น้อง
โอ้ มันก็ใช้ใหญ่ๆพี่น้องโอ้
เด้ เด้มากระซ้าเยอะนี่น้ำอีก
น้องงัวมันบ่หลายคือน้องควาย ถ้าน้องควายเต็มหมดหนึ่งแล้วตก
เดี๋ยวพี่น้องอันนี้มันก็มีอีกด้านเดี๋ยวๆเนาะเฮาบ่ได้จากออกเนาะ
อืมภาษามือ
กระซ้าหมดเลยนะ อ้าแต่แสบหลาย พี่น้องแล้วก็
ว่าว่าสิบ่อยดอก
อู้เนี่ย อันนี้เบิ่งสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งหน่อย
อาพาลูก
แหงก็ได้พี่น้อง
เออเหี่ยว
เบิ่งเบิ่งเสียบ
เหี่ยวลูกก็สามือแล้วเนี่ย
เบิ่งเด้อ <laughs> จับตาเบิ่งเด้อพี่น้อง จับตาดู
สามันมืด
นี่อุ้ย อุ้ยเปิดออกมาอู้น้ำเป็นตาแสบด้วยน้ำ
เออหนามันก็พัฒนาแล้วอย่าถิ่มเมื่อหนา
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเขาแหงมามากระซ้า
อ่ามันก็สามืดเนาะ
อู้กระซ้าจนเปื่อย
ว่าจะขี้มสื่อน่ะป้อ
ไอพี่น้องกระซ้าน่ะ
นี่
จนเปื่อย
อืม
พอดีกินอุ้ย อืมเนี่ย
อากะลีว่ะ
ขาแห้งพี่พี่น้องป๊าด เนี่ยพี่น้องเวลาหาพึ่งออกมาจะสิเป็นลักษณะนี้เนาะป๊าด
มันก็สามืดเนาะ
มากระซ้ามัดมัดสดๆเลย
ขี่ผามอยู่เสียสะ
ได้ขี้ฟ้ากระเทียมนี่นะนี่อุ้ยพี่น้อง
ที่ขางนักผีมันหยอดกล้วย
หยอดกล้วยอันนี้หยอดกล้วยป่ะแม่
เออหยอดกล้วย
ปาดกันเด้อเนี่ยปาดที่ละเครื่องก่อน
อืม
เปื่อยแล้วเด้อพี่น้องนี่
เป็นเป็นขั้นตอนขั้นตอนเด้อ
<laughs> เป็นขั้นตอน
เฮ็ดเป็นมันก็ซากะซาเป็นหน่วยเป็นหน่วย เออ
หน่วยหน่อยแองตัวนี้
เนาะ กะซามันกะซา
แสดงว่ามันทันละกินเนาะมันกำลังสิหวนเข้าปากเขายังตะวันหยาดได้ก่อน ไปตะวันหยาดได้ก่อนทีเนาะ
ลงนี่เนาะ ลมลมพี่น้อง ลมหลายลมหลาย ลมหลายเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้แห้งนัก ตัวนี้แห้งหน้าอยู่ตัวนี้นะกระสาน่ะ
น่ะเป็นไง
ว่าบัดเจ้าขีมไปซื้อบ่มี
ก็จะเอามาเลย
ก็จะเอาบาทออกหมด ได้แต่ขี่ผามัน
เดี๋ยวอันนี้ขี้ผานะนักเชี่ยวขี้ไปซื้อเลย
เออ
ตอนเพิ่นซื้อมาเลย
อันนี้นะเพียงของของแท้แน่นอน เป็นกระสา
เทสดๆเลย
อะไรก็มีแต่มันกระสาแบบนี้
อ่ะ
ผามันคือบ่เห็น
เด็กกับผาเนาะ หัวอีมี
บ่ผามันมันก็ต้องมีต่างหากเลยเด็มันบ่มีผานี่
แสดงว่าอัน เจ้ามันกินผามันไปเลย เด้ผาเด้ ผามันพี่นะ อะไรมันเพี้ยนนะ <laughs> ตลก
นั่นเด้ ขี่ผาเพิ่นน่ะ มันมีทั่วไปหมดกระสาน่ะ
เด้
เหาะกล้วยมันบ่จักมันกินน่ะ
จะกำลังจะ
อืม
หยอดกล้วยไปเห็นหน่อยเนี่ยเห็นอยู่หยอดกล้วยแล้วมัน
กล้วยเรือเวลาสงสารกินเหาะกล้วย กับขี่ผามัน
เพราะว่าอีพ่ออัน คุบทัน พี่น้องหลังจากที่เขาซอยแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้ ผักที่เราสิใช้มีผักแพรวกับผักหอมหน่อยเนาะ หอมหน่อยบ้านพี่น้องเอิ้นผักสีเนาะ นี่ผักแพรว ผักแพรว ส่วนน้องหวานสองใส่ผักแพรวเนาะ พี่น้องเฮาก็สินำกันสั่วแต่ว่าดีมสิสั่วกินก่อนเนาะซุมเมเรื่องพญาดอนเพิ่นท่าละอยากดีมท่าละกินข้าวเช้าดีมสิสั่วกินก่อนเนาะ เฮาก็สิเอามากระซ้ามันนะครับกิน <laughs> กินก่อนกับเอาซาก่อนเด้อพี่น้อง จะกินน้ำอยู่ไหม
ท่านอยาก
เงินว่าบ่มักเอา เดี๋ยวพี่น้องเฮาน้ำนี่เฮาก็สิตักขึ้นมาใส่เนาะ
คนนะกว่ามันขุน เออน้ำขุนมันนัว
น้ำกับป้าให้มันเย็นเล็กน้อยเนาะ อันนี้ก็อีกนิดน้อย เนี่ยห้าสิ
ท้อง
ตัวนี้ห้าสิถอกไว้ให้ซึ่งไม่เรื่องไปดอนแล้วนะ
ท้อง
สวยเลยพี่น้อง พริกป่นลงไป ข้าวคั่วลงไป เป็นนัวหน่อยหนึ่ง เอาห้าใส่ในต้มเนี่ย ผักอันแพรวกับผักหอมหน่อยลงไป นี่เนาะพี่น้องใส่ครบลงไปแล้ว อืม น้ำก็เอาน้ำที่เขาต้มเด้อพี่น้องมาใส่ ปาดมีแต่มะกะซาสดๆเลย เฮ้ย
น้ำลายละลายแหละ
พี่น้อง เอฟ
บ่ทันได้กิน
ซี น้ำลายไหลบางหนึ่งกระซาความใหญ่นะพี่น้อง ชิมกันเด้อ ชิมกันเด้อพี่น้องชิมก็ต้องชิมมะกะซามันแล้วว่า
ว่าพี่น้องกินอยู่บ่
ชิมเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
น่ะ
อืม
แซ่บ แซ่บนัว นัวแก่นัวอ่อน
มาพอดีอืม มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันแล้วพี่น้อง ต้มส่วนน้องงัวใส่ผักแพรว พี่น้องไม่ได้กินข้าวพี่น้อง
ลมพัด
ข้าวไหม้ได้
เอามาต้มน้องงัวเขาทาดิ
ต้มส่วนน้องงัว ใส่ผักแพรวป้า คำนี้ จุกจุกพี่น้อง กระซาจุกจุกเอา ว่าสิเอาซองกระซาพี่น้องนี่นี่ กระซาจุกจุกเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เด้อสิกินเผื่อเด้อ แซ่บนะ งัวข้าวเอง แบบว่า มันออกธรรมชาติยังสดๆเนี่ย
ของสด ไปเขียนซื้อมาอันบ่อันนี้เนาะ แต่ว่ามันก็อันนี้อยู่ อันนี้ก็สาใหญ่นะ
สาใหญ่นะ อืม อืม อืม
สาใหญ่วะ
มีเรื่องกินแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่มักปานใดดีว่ะ
อืม
เป็นน่ะ
เถอะเถอะ สมพอดีนัว
เพิ่นด้วยเพิ่นยังนอนเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่เผาน้องงัว
เขาเนี่ยงัวงัว
งัวเกือบกิน
เต้นความมากันมา
เต้นโดดเที่ยง เดี๋ยวมันกำลังสิได้ยินเสียงมันกินเท่านั้น นี่น้องวันนี้กะได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะพี่น้องนั่นก็คือเฒ่าเฒ่ามีหน่อยเนาะ เพราะว่าตรงนี้ขายคือแม่เลยพี่น้องคือกันเลย ออกตัวเทิกเนาะพี่น้องเฒ่ามีผู้เฒ่ามี มีหน่อยแม่นะมีใหญ่เนาะ แต่ก็เฮ็ดเมนูสั่วต้มสั่วน้องงัวใส่ผักแพวเนาะพี่น้องกินข้าวอยู่เที่ยงนาเนาะ จะมีเรื่องไปดอยมันจะกินน้ำลังเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคืนนี้เพิ่นเผาเอาน้องงัวจนเด็กเนาะ ที่มากินก่อนเนาะพี่น้องว่ากระซ้าป้าพี่แต่กระซ้าใหญ่ๆพี่น้องสดๆเลยเนาะ ว่าธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะพี่น้องสำหรับคุณถ้าไปมักวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะอาหารการกินบ้านเฮาพี่น้องบางคนกับบ่กินกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพราะว่าอาหารการกินแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อถามมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ดีไม่เด้อพี่น้องขอมุขอบใจทุกคนลาสบายดีพบกันใหม่คลิปหน้า